การบินไทย
รักคุณเท่าฟ้า
อเนจอนาถนะ คือ
ยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งเนาะเศร้าใจ
สภาพของการบินไทยทุกวันเนี่ยมันมีแค่สองข่าวจริงๆนะ
ค่ะ
Lay off พนักงาน
เออ
หลายรอบมากล่าสุด ก็อีกหนึ่งรอบ
ค่ะจำเป็น
สองก็คือข่าว
ขายของเก่า
ขายสมบัติขายของเก่าหมุนเงินกลับมาประคองชีวิตจริงๆนะการบินไทย
อืมแล้ววันที่สองต้องส่งแผนนะ
ในระยะเนี้ยมีแค่สองข่าวจริงๆหนึ่ง lay off หลายรอบมาก
อืม หนึ่งสองขายของเก่าที่ไม่ได้ทำมาหากินละ
สองขายของเก่าขายของเก่า
เครื่องยนต์อุปกรณ์อะไรต่างๆตึกค่ะตึกศูนย์ลูกเรือนะคะที่หลักสี่ค่ะเขาบอกตึกนี้ไม่ได้ใช้การเพราะว่าส่วนใหญ่ย้ายไปใช้ที่สุวรรณภูมิเขาเลยขายตึกนี้ไม่ได้ใช้การ
ล่าสุดขายอะไรฮะ ตรงนั้น
แยกหลักสี่เลยแยกหลักสี่ไปอ่ะก่อนที่จะถึงมันอยู่คนละฝั่งกับสนามบินดอนเมืองอ่ะ
ก็ไอ้ตรงนั้นถ้าเรียกเป็นทางการก็คืออย่างบ้านๆเราก็จะเรียกกัน ตึกลูกเรือ
ตึกลูกเรือใช่
แต่จริงๆมันคือศูนย์ฝึกอบรมลูกเรือการบินไทย
ใช่เป็นศูนย์ที่ใช้ฝึกอบรมสำหรับพนักงานต้อนรับไงเวลาใครจะผ่านการอบรมก็ต้องมาเข้าคอร์สมาเรียนเนี่ย
อยู่ตรงหลักสี่ผมเข้าใจว่า วิภาขาออก
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าไปวิภาขาออกพอถึงแยกหลักสี่
ตรงข้ามเจเล้งอะ
พอถึงแยกหลักสี่เลยไปอีกนิดหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
เลยหลักสี่พลาซ่าไปอะ ใช่ค่ะตรงข้ามเจเล้ง
ยิงเยื้องนะยิงเยื้อง
ใช่จะเห็นเลยป้ายการบินไทยหลา
ยิงเยื้องกับเจเล้ง
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เห็นเลยและตอนนี้ยิ่งเห็นใหญ่เพราะเขา
ติดป้ายตัวโตๆสี
ติดป้าย for sale
แดง for sale
for sale แดงฉานเลย
เออตัวหนังสือสีขาวนะคะป้ายผ้าสีแดงเพราะนั้นเห็นแน่นอนใครขับรถผ่านตรงนั้น
ติดอยู่ที่ยอดตึก
for sale เมื่อวานขึ้นป้ายเรียบร้อยละอืม
แต่เที่ยวนี้ไม่ใช่แค่ประกาศขายศูนย์ฝึกอบรมลูกเรือการบินไทยที่ตรงหลักสี่เท่านั้นนะ
ค่ะ
ยังประกาศประมูลขายเครื่องยนต์เครื่องบินอีกประมาณ5ชุดด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าจะต้องเอาเงินสดมาใช้ในการเสริมสภาพคล่อง ไม่เท่านั้นนะเดือนมีนาคมเตรียมที่จะขอนะคะขอศาลในการขายเครื่องบินอีกประมาณ 30-40 ลำ แล้วก็
30-40 ลำ
ใช่แล้วรวมถึงไปคืนเครื่องบินที่มันอยู่ในขั้นตอนการเช่าด้วยคืนไปเลยไม่ไหวละ
โอ้ยพอละ
อืม ค่ะ
เศร้าใจ
อีก10 ลำ
พอใจ
คืนเครื่องบินที่เช่าอ่ะ
พอแล้วล่ะเศร้าใจ
พอเหรอ
Lay off ขายสมบัติเก่าก็มีแค่2ข่าวนี้นี่แหละ
ใช่เพราะเขาต้องเงินไปเสริมสภาพคล่องหลังมิถุนาถ้าไม่มีการขายทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มันไม่มีเงินมาเสริมสภาพคล่องแล้วจริง
ต้องกู้แบงก์มาจ่ายเงินเดือนต้องขายสมบัติเก่ามาจ่ายเงินเดือนตายแล้วมันอยู่ไม่ได้หรอก
ๆถามว่างี้ก็กู้ยาก ค่ะ อืม
อ่ะโอเคปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ